ก็ อยากจะขอบคุณ ที่คอย support พวกเรามาตลอด คอย แชร์ คอย tag คอยให้กำลังใจเราตั้งแต่ ก่อนเริ่มซีรีส์จนมาถึงวันนี้ครับ ถ้าไม่มีแรง support หรือแรงสนับสนุนจากแฟนคลับทุกคนครับ ก็ คงไม่มีพวกเรา Playboy The Series ทุกคนในวันนี้ครับ อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆครับ เราจะอยู่กันตลอดไปครับ
ครับผมก็ อยากขอบคุณทุกคนครับผมยัง ยังจำได้อยู่เลยวันแรก ๆ ที่เราไปออกงานเนาะแบบ ก็มีแฟนคลับนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มากขนาดนี้ จนไปหลาย ๆ งานก็ จำนวนก็เพิ่มมากขึ้นจนถึงวันนี้เราก็ไม่คิดว่า จะมีแฟนคลับที่มา support เราเยอะขนาดนี้ก็อยากขอบคุณมาก ๆ ครับผม แล้วก็อยาก แบบ ให้กำลังใจทุกๆคนว่า คือเข้าใจเลยว่าแบบที่ผ่านมาตลอดมันเหนื่อยมากๆ แล้วก็ มีความสุขแล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก ก็ต่อจากนี้ไม่ว่าใครจะ เป็นยังไงนะครับผมไปในทิศทางไหนขอให้ทุกๆเส้นทางที่ทุกๆคนเลือก เป็นเส้นทางที่ดี ครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ก็ผมก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆของผมในโปรเจกต์ที่แบบว่าสอนผมหลายๆเรื่องทั้งเรื่องงานอะไรก็ดี แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบว่าคอยอยู่เคียงข้างผมมาตั้งแต่วันแรก คือผมพูดตรงๆเลยผมโดยความรู้สึกส่วนตัวผมผม ออกงานครั้งแรกผมไม่รู้จักใครเลยแบบ ผมมาเจอแฟนคลับผมแบบยังเหวออยู่เลยว่าแบบ นู่นนี่นั่นผมสารภาพเลย แต่แบบผมพยายามจำหน้าทุกคนแบบใครมาเจอรอบสองหรือแบบมางานหรือมาดูคนอื่น ผมก็พยายามจะแบบชวนคุยหรืออะไร คือผมจะบอกว่าผมมีความสุขมากแล้วก็ผมซึ้งมากเลยครับขอบคุณครับ
ผมพูดอะไรแบบนี้ไม่ไม่ค่อยเก่งเลยเอาจริงๆ แล้วก็ เริ่ม เศร้ามันเศร้าตามเพื่อนเลยเพราะว่า มัน มันเหมือนแบบว่ามันบอกลาตัวละครแล้วด้วยแล้วก็ หลังจาก จบโปรเจกต์เนี้ยมันก็ คือเราก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันเหมือนเดิมแต่ว่าเราคงไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนี้อีกแล้วมันก็เหมือนแบบ บอกลาไกลๆคือ เรายังเห็นเขาบ้างอะแต่คงไม่ได้เจอกันบ่อยเท่าโปรเจกต์ Playboy ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำให้ เราได้มาเจอกันรวมถึงแฟนๆนะครับขอบคุณมากที่ เรารู้จักกันแล้วก็ ถึงซีรีส์จะจบครับแต่ว่าเรารู้จักกันแล้วครับขอบคุณครับ
ของผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณเพื่อนๆด้วย ขอบคุณพี่ๆด้วย ขอบคุณทุกๆคนเลยจริงๆ ถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มีพวกเราในวันนี้เหมือนกัน ก็ผมก็จะสัญญาว่าผมจะพัฒนาตัวเองจะไม่หยุดอยู่ที่เดิม ผมจะ ทำให้มันเต็มที่ หวังว่าทุกคน จะยัง ให้คำสนับสนุนพวกเราอยู่ แล้วพวกเราก็จะ ทำมันให้มันเต็มที่ครับผม
ครับ ผมก็ อยากจะขอบคุณเอ่อ ทาง กับพี่เอนะครับพี่ชีวินนะฮะที่ ได้เริ่มโปรเจกต์ Playboy นะครับผมทำให้ ผมได้เจอกับ ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง ครับแล้วก็ จริงๆผมรู้สึกว่าวันนี้มัน ไม่ใช่การ อำลาหรืออะไรเลยแต่ว่ามันคือ อีกก้าวหนึ่งที่ จะทำให้พวกเรา ออกไป เติบโตขึ้นนะครับ ก็ผมดีใจมากเลยที่ที่ได้รู้จักกับทุกๆคนแล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่ ที่ ที่ ที่คอย support ผมตลอดครับแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ ครับขอบคุณทุกกำลัง ทุกกำลังใจที่คอยมอบให้ผม ทำทุกคนมี ส่วนสำคัญที่ทำให้ผมก้าวผ่านแรงกดดันนั้นมาจนถึงวันนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อ่าสำหรับผมเนาะก็ก่อนอื่นขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ ทำงานด้วยกันมากับโปรเจกต์นี้นะครับทั้ง สิบสาม คนเลยรวมถึงผมด้วย อันนี้ขอบคุณก่อนเลย ขอบคุณมากๆด้วยที่แบบ เออได้มาทำความรู้จักกันได้ มาสนิทสนมกันนะครับ ก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้น มีพี่มีน้องเพิ่มขึ้นอ่าเพิ่มขึ้น แล้วก็ขอขอบคุณทางค่ายด้วย Copy A แล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยครับผมที่ให้โอกาสพวกเราทั้งอ่าทั้ง สิบสี่ คนมาทำโปรเจกต์ Playboy อันนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณพวกคุณทุกคนนะครับ Thank you um, all of you for your support. Thank you very much. Without you guys, um, we wouldn't be here. Thank you.
ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแฟนคลับก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทีมงาน Copy A นะครับผม ก็ที่ผ่านมามันก็ผ่านอะไรมากันเยอะครับ มีทั้งหลายความรู้สึกทั้งโกรธทั้งดีใจ ทั้งทะเลาะกันบ้าง บางเวลาครับ แต่แบบที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากเลยที่แบบอยู่กับเพย์บอยสิบสี่ คน แบบทุกๆคนแบบเป็นทั้งแบบพี่ที่ดีเพื่อนที่ดี น้องที่ดี ผมรู้สึกว่ามันหาจากที่ไหนไม่ได้แล้วครับ แบบไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหนแล้ว แบบคนจริงใจอย่างพวกพี่ๆอย่างเงี้ยมันก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มากันวันนี้แบบอยู่คอยอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดเลย ถ้าไม่มีพวกคุณมันก็ไม่มีวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาอยู่ในบ้าน Copy A นะครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้รับโอกาสมาเข้าโปรเจกต์ Playboy The Series ครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ นะครับที่ได้รู้จักกับทุกคน วันนี้แบบรู้สึกดีใจมากจริงๆครับ มันก็เหนื่อยแต่ว่าพอเห็นภาพเมื่อกี้คือแบบ ผมเก็บอารมณ์ไม่อยู่ วันนี้เหนื่อยบ้างที่เรามาตั้งแต่เช้า แต่ว่าเมื่อกี้รู้สึกหายเหนื่อยไปเลยครับ แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับ รู้สึกมีความสุขมากๆครับ ก็ ผมจะเก็บภาพนี้ไว้ตลอดไปครับ แล้วก็อยู่กับพวกเราไปอีกนานๆนะครับ ก็จะสร้างผลงานดีๆ ให้ทุกคนได้ติดตามอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็จะสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก่อนอื่นก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความ support พวกเราครับ คือสำหรับโบ๊ทเพราะว่า Playboy มันมากกว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งครับโบ๊ทว่ามันคือการแบบเดินทางมันเป็นคือจุดเริ่มต้นอันหนึ่งของโบ๊ทเองด้วย แล้วก็มันเป็นเหมือนครอบครัวที่แบบเราเข้ามาก่อนหน้านี้เราไม่รู้จักกันเลยเนาะเราเข้ามาเรามาอยู่ด้วยกัน เราใช้เวลาร่วมกันผ่านอะไรทั้งดีแล้วก็ร้ายมาด้วยกัน ซึ่งแบบ ผมว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันก็คงแบบหาไม่ได้จากที่ไหน แล้วก็ครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนครับที่ให้ความสนับสนุนเราครับ แล้วก็กับโปรเจกต์ Playboy The Series แล้วก็ทุกๆคน สิบสี่ คนครับผมก็หวังว่าหลังจากนี้ก็จะ support เราไปตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ครับ ก็พูดอะไรแบบนี้ไม่เก่งเลย ก็จะอยากขอบคุณพี่ชีก่อนครับ เพราะว่าหนึ่งในโอกาสที่แจ็คได้ก็เพราะมาจากพี่ชีด้วย แล้วก็ตัวแจ็คมันก็มีเหตุผลหลาย ๆ อย่างครับ ขอบคุณแฟนมาก ๆ ที่เลือกที่กดเข้าไปดูในวันแรกของพวกคุณกับเรื่องนี้ แล้วดูดีว่าถึงตอนนี้มันแบบมันมีความหมายกับแจ็คมาก ๆ มันเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แจ็คเล่นด้วยแล้วมันรู้สึกว่าแบบ ทุกคนขอบคุณมากแบบอยากกอดทุกคนเลยจริงๆแบบอยากขอบคุณแบบขอบคุณจริงๆอะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนเพย์บอยด้วยที่แบบว่า รับกันได้แล้วก็อยู่ด้วยกันมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ช่วยกันทำงานขอบคุณมากจริง ๆ เรื่องเนี้ยแล้วก็ฉัด <laughs> ที่ทำให้งานพี่มันดูง่ายขึ้น แล้วก็ <laughs> ขอบคุณที่แบบเปิดใจกับตัวพี่ขอบคุณนะขอบคุณมาก ขอบคุณครับ I love you all. Like, you're the reason that I keep doing this thing, right? I love you.
Love you too.
โอเค ก็ผมอยากจะ ขอบคุณทุกทุกคนมากๆครับ ทั้งทีมงาน แล้วก็เพื่อนๆทั้ง ยี่สิบสาม คน แฟนคลับ แล้วก็ครอบครัวที่ ไว้ใจ ใช่ครอบครัวที่ไว้ใจที่ให้ฉันได้มาทำงานนี้ก็ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนเลย <coughs> ก็จริงๆ ตอนที่ดูคลิปตอนนี้ตอนแรกอะฉันคิดว่าบอกพี่แจ็คว่าจะไม่ร้องไห้แล้ว เพราะว่าจริง ๆ วันสุดท้ายก่อนที่เราจะมาโชว์ เราได้แบบ recap กันไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วผมก็ได้ เสียน้ำตาไปแล้ว ตอนแรกก็ไม่ร้องไห้นะ แต่มันเจอสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังก็คือตอนที่หันมาเจอทุกคนแล้วแบบโอ้ผมไม่ได้คิดว่า ทุกคนจะให้แบบได้มากขนาดนี้แบบไม่ได้หวังอะไรขนาดนี้เลย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่คอย support ก็ จริงๆเลยอย่างที่เพื่อนๆทุกคนบอกว่า ถ้าเกิดไม่มีทุกคนจนถึงวันนี้ก็ อาจจะไม่มีวันนี้ด้วยก็ได้ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับที่ support กันรักทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอเวลาตั้งสติแล้วนะครับ เอาจริงๆวิวก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับ จริงๆวิวก็เกือบเป็นน้องเล็กที่สุดใน Playboy ทั้ง สิบสี่ คน ทุกคนพี่ๆทุกคนรู้ดีว่า แรกๆวิวเป็นคนขี้อายมาก ไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าแสดงออก แต่เมื่อผมได้รู้จักกับพี่ๆแล้วพี่ๆเขาคอยช่วยว่าไม่เป็นไรนะ ค่อยๆปรับไป ผมรู้แหละว่าเวลามันนานมากที่ผมจะปรับเข้าหาพวกพี่ๆเขาได้ แต่ผมขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับ ที่คอยให้การ support ผม ขอบคุณครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับนะครับผม ผมดีใจมากๆเลยครับ ที่ผมได้มาเห็นวันนี้ หลายๆวันที่ผ่านมาผมผมรู้สึกว่า มันก็ล้าสำหรับผม เพราะว่าผมก็ต้องไปเรียนตกเย็นผมก็ต้องมา อาร์ ซี เอ กลับเย็นผมก็เที่ยงคืนถึงบ้านประมาณนั้น ผมก็พยายาม ผมพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเพื่อทุกคนครับ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่ว่าเป็น พวกเราทุกคนมากกว่าครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ
แหมพูดซะดีเลย ครับก็ หมดแล้ว แล้วก็อยากจะขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆทั้ง สิบสาม คนนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เอ่อ คือโปรเจกต์เนี้ยก็เหมือนก็ดำเนินมานานแล้วแล้วบางทีก็ on on off off ก็ขอบคุณพวกเราที่คอยให้กำลังใจกันมาตลอดครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ชีวิน ขอบคุณก๊อบบี้ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ อ่าเชื่อมั่นในพวกเรา แล้วก็ทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จออกมา แล้วก็ ดีแบบนี้อย่างที่เห็นทุกวันนี้ครับขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าเก็บภาพดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเซลฟี่กลับไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆหันหลัง เพื่อจะได้ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเชิญตากล้องของเราเลยนะจ๊ะแล้วก็น้องๆทุกคนค่ะทำการหันหลังกลับมา